จ้าวันนี้ตามแฟนมาบริจาคเลือดที่สภากาชาดไทย แต่เราไม่ได้บริจาคนะเพราะเลือดเราไม่พร้อม แต่แฟนอยากบริจาคเพราะเป็นวันเกิด สามสิบ ขวบก็เลยอยากทำความดี เขามีขั้นตอนนะให้อ่าน เข้าไปก่อนแรกเราก็ไปที่ลงทะเบียนกันก่อนเลย เขียนข้อมูลบลาบลา แล้วก็มาวัดความดันนะว่าปกติดีไหมอ่าความดันปกติไปกันต่อก็คือน่าจะต้องไปตรวจร่างกาย นี่เข้าไปลงทะเบียนตรวจเลือดว่าโอเคไหม ได้บัตรมาแล้วเป็นบัตรแข็ง แล้วก็นี่ค่ะ เข้ามาหาหมอว่าเลือดเราโอเคเปล่าตรวจสุขภาพภาพรวมเสร็จแล้วก็ขึ้นไปที่ชั้นเจ็ดเพื่อมารอเรียกคิวไปบริจาคเลือดวันนั้นที่ไปก็คือคนเยอะมากๆเลย นี่มีเอกสารด้วย แล้วเขาก็จะให้ลงมาที่ชั้นสองนะ เพื่อรอคิวเข้ารับบริจาคเลือดจริง จริงก็ไม่นานหรอกเราก็นั่งรอแฟนไปเรื่อยๆ มองไปเรื่อยๆ คนเยอะมาก แล้วก็นี่เสร็จแล้วได้ขนมมาด้วย นี่สีหน้าของคนที่บริจาคเลือดเสร็จแล้ว ใครที่พร้อมไปบริจาคเลือดกันนะ สำหรับเรื่อง